ในยุคอนาคตที่ไม่ห่างไกลนัก ที่มีหน่วยที่ต้องการจะปฏิรูปชีวิตของคนบนโลก โดยการสร้างตัวยาที่สามารถทำให้เซลล์ในร่างฟื้นฟูตัวเอง และจะมีอายุยืนยาวขึ้น แต่เกิดการผิดพลาดเมื่อยาตัวนี้กลายพันธุ์ไปเป็นไวรัส ที่ทำให้เซลล์ที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มหาภัยครั้งใหญ่จึงอุบัติ รอยต่อระหว่างความเป็นและความตายอยู่ที่ไหน มวลมนุษยชาติตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง สถานวิจัยแห่งหนึ่งกลางทะเลทราย ได้วิจัยตัวยาที่สามารถทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้นโดยทดลองกับคนอย่างลับๆ การทดลองเป็นไปอย่างราบรื่นตลอดหนึ่งเดือน จนกระทั่งก็เกิดเรื่อง ตัวยาที่มีชื่อว่า วี ที เก้า จากทั้งหมดเจ็ดตัวยา เกิดการกลายพันธุ์ เมื่อทดลองกับสัตว์ทดลอง เมื่อสัตว์ทดลองได้รับ วี ที เก้า เข้าไปก็โตอย่างรวดเร็วและเข้าทำร้ายนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดในโซน บี กลุ่มผู้บริหารโครงการนี้จึงตัดสินใจนำตัวยา วี ที เก้า ใส่ไว้ในกระสวยอวกาศ ยิงออกไปนอกโลก เพื่อจะทำลายหลักฐานแล้วปิดศูนย์วิจัยแห่งนี้ลงอย่างเงียบ โลกภายนอกไม่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น จนผ่านมา สิบเก้า ปี
Yeah, yeah.
กระสวยที่ว่าน่าจะยังคงล่องลอยอยู่ในอวกาศ ก็ตกลงมาสู่พื้นโลกกลางใจเมือง ทหารจึงได้ทำการปิดล้อมที่นั่น แต่แล้วไวรัสก็รั่วไหลออกมา และปนเปื้อนไปในอากาศ ไม่กี่วันก็เริ่มมีการติดเชื้อขึ้นอย่างเงียบๆ จากหนูเพียงตัวเดียว สู่คนนับร้อยที่อาศัยอยู่ทั่วเมือง จากเมืองสู่รัฐ จากรัฐสู่ประเทศ แล้วก็ทั่วทั้งโลกภายในเวลาเพียงแค่สามเดือน กลุ่มคนที่ยังเหลือรอดต้องเอาชีวิตจากกองทัพซอมบี้นับไม่ถ้วน ซึ่งชื่อที่เป็นทางการของไวรัสที่แพร่กระจายนั้น ผู้คนต่างก็เรียกมันว่า Bioclinic